เลี้ยงในน้ำจืดนะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นน้ำที่ไม่มีความเค็มเลยเนี่ยตอนที่ปล่อยทีแรกก็ต้องมีน้ำเค็มมาผสมบ้าง หมายว่าเอาน้ำเค็มมาลงตรงจุดที่จะปล่อยกุ้ง หรือใช้ผ้ายางกั้นอะไรนะครับ แล้วก็ลงน้ำเค็มตรงจุดนั้น หลังจากปล่อยไปได้ 2-3 วัน ก็สามารถจะค่อยให้เขาเอาน้ำข้างนอกเข้ามาปรับนะครับ แล้วก็เลี้ยงได้ตามปกติ แต่ว่าอัตราการปล่อยต้องไม่แน่นมาก เนื่องจากน้ำจืดเนี่ย มันจำกัดด้วยพวกแร่ธาตุนะครับงั้น ไม่แนะนำให้ปล่อยเกินไร่ละ 50,000 ตัวนะครับ ในส่วนที่ไม่มีความเค็มหรือความเค็มต่ำมากๆ เช่นไม่เกิน 5 ความเค็ม 2 3 อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดมาเลี้ยงที่ความเค็มสูงกว่านั้นขึ้นมาตั้งแต่ความเค็ม 5 ถึง 30 ถึง 40 อันนี้สามารถจะปล่อยแน่นได้นะครับ ก็แนะนำให้ปล่อยประมาณไร่ละแสน 200,000 มีบางคนที่พร้อมมากๆเขาปล่อยไร่ละ 300,000 นะครับทีนี้ข้อจำกัดของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่ค่อยทนความหนาแน่นสูงมาก โดยเฉพาะถ้าสูงเกิน 3 ตันต่อไร่เนี่ยต้องเอาออกนะต้องพาเชียนออก